วันนี้โดยทีมงานคณะกรรมการศูนย์สารสนเทศพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกัน มาสร้างห้องน้ำให้กับครัวเรือน ยากจน โดยสร้างบ้านที่หมู่ สิบเอ็ดตำบลนาเดื่อ ครัวเรือนนายจักรพันธ์มยวงศ์ โดยร่วมกับ ทีมงานผู้นำชุมชน ได้ร่วมกันจัดสร้างโดย บ้านนายจักรพันธ์นี่เป็นครัวเรือนเป้าหมาย ครัวเรือน ยากจน โดยเป้าหลักๆก็คือด้าน ครัวเรือนที่มีสภาพปัญหาทรุดโทรม โดยในวันนี้ทาง ผู้นำชุมชนนี่ได้สร้างห้องน้ำให้ก่อน ส่วนตัวบ้านเดี๋ยวเราจะ ดำเนินการอีกรอบหนึ่งเพราะว่าห้องน้ำนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับความจำเป็นที่ต้องดำเนินการสร้างห้องน้ำให้ก่อนเนื่องจาก เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตเพื่อให้มีคุณภาพที่ดี มีสุขภาพลักษณะที่ดีสำหรับ วัสดุอุปกรณ์ก็ได้จากแรงศรัทธาจากพี่น้องชุมชนตำบลนาเดื่อทั้งสิบสองหมู่ได้ร่วมกันบริจาค เพื่อมาเป็นทุนในการก่อสร้างห้องน้ำให้กับ ครอบครัว ส่วนบ้าน ก็จะมีส่วนประกอบที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างมากโดยเฉพาะฝาบ้าน ทาง พี่น้องชุมชนและกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนหลายภาคส่วนจะ ดำเนินการช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่ง รอความพร้อม ก่อนค่อยดำเนินการให้ทีหลัง กิจกรรมโครงการสร้างห้องน้ำนี้เป็นโครงการหนึ่งของโครงการไทยตำบลนาเดื่อไม่ทิ้งกันโดย จากการลงทุนของผู้นำชุมชนพี่น้องชาวตำบลนาเดื่อโดยไม่ใช้งบประมาณจากทางราชการแต่อย่างใด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงที่มามายาวงศ์ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ
อ่าหนูมีความรู้สึกยังไงที่ได้อ่ามีผู้นำมาร่วมก่อสร้างห้องน้ำให้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาได้มาสร้างห้องน้ำให้และสนับสนุนโครงการแบบนี้ให้หนูค่ะ
อ่าต่อไปหนูอยากจะได้อะไรต่อหลังจากนี้
อยากได้บ้านใหม่ค่ะ
อยากได้บ้านใหม่เนาะเออตอนนี้ตอนนี้สภาพบ้านหนูเป็นยังไงบ้างลูก
ปลวกกินจะพังทรุดโทรมข้างในก็เกือบนอนไม่ได้หลังคาก็รั่ว
ตอนนี้หนูอยู่บ้านกันกี่คนลูก
สามคนค่ะ
สามคนมีใครบ้าง
มีหนูมีแม่แล้วก็น้องค่ะ
อ่าหนูอยาก พูดอะไรกับผู้นำชุมชนที่เขามาช่วยกันสร้างห้องน้ำให้
หนูอยากขอขอบคุณเขาที่มาร่วมที่มาช่วยช่วยและร่วมใจสร้างกันทำห้องน้ำให้หนูโดยเฉพาะกำนันค่ะ
ขอขอบคุณผู้นำชุมชนภาคีเครือข่ายและพี่น้องชาวตำบลนาเดื่อที่ร่วมกันสมทบทุน อย่างเงิน สิ่งของหรือว่าอาหารต่างๆ และขอเชิญชวนพี่น้องที่ประสงค์จะสนับสนุนครัวเรือนยากจน สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์สารสนเทศตำบลนาเดื่อ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สาม เก้า สาม ได้ทุกเมื่อขอบคุณครับ
ไทตำบลนาเดื่อไม่ทิ้งกัน